สวัสดีครับ พบกับผมโทนี่เวก้าสำหรับวันนี้นะครับผมอยากจะมาเล่านะครับให้ทุกท่าน นะครับได้ฟังถึงนะครับว่า ในสถานการณ์โควิดเนี่ย เราจัดงาน Exhibition หรือจัดงาน Jewelry Show เนี่ยมัน work ครับมันเป็นไปได้ไหมนะครับตั้งแต่ปลายปีนะครับ 2019 นะครับที่ผมเองก็ได้มีโอกาสจัดงานนะครับ Jewelry Show ที่โอมานนะครับก็น่าจะเป็นงานสุดท้ายนะครับที่เรา มีการจัดงานนะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ผ่านมานะครับก็เข้าสู่ช่วงยุคโควิดนะครับตอนแรกเราว่าจะจัดงานที่คูเวตแล้วก็เราก็ เจอนะครับเรื่องโควิดที่เข้ามาทำให้ทุกอย่างเลื่อนหมดนะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าในอุตสาหกรรมของจิวเวลรี่นะครับที่ เกี่ยวกับงานแสดงสินค้าเนี่ยนะครับก็คือว่าหยุดชะงักไม่ใช่เฉพาะที่ตะวันออกกลางก็คือทั่วโลกหมดนะฮะ วันนี้นะครับตอนนี้ในตะวันออกกลางนะครับก็ เริ่มที่จะนะครับมีการนะครับฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ควบคุมนะครับการ ระบาดนะครับได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ทำให้กิจกรรมต่างๆก็กลับมาจัดนะครับได้นะครับในระดับหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่างานที่จัดนะครับงานจิวเวลรี่นะครับที่ชาร์จานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับว่าในงานเนี่ยก็พบว่ามีผลตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับก็ ผู้ประกอบการนะครับหรือ exhibitor ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นทั้งส่วนที่เป็น local นะครับหรือว่าอยู่จากทางนี้หรือว่ามาจากฝั่งยุโรปตุรกีนะครับจากอาเซียนนะครับที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบในเรื่องของโควิดเนี่ยก็คืออาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็จะพบว่าส่วนใหญ่ใน area เนี่ยก็ คนที่เป็นคู่ค้าก็มาร่วมงานนะครับก็ feedback นะครับจากผู้ซื้อนะครับก็ต้องพบว่า ท่านอาจจะคิดว่าการซื้อจิวเวลรี่ช่วงนี้อาจจะเป็นการซื้อที่ไม่ได้จำเป็นมากคืออาจจะค้าขายไม่ดี แต่จริงๆในทางตรงกันข้ามนะครับเราพบว่าการขายจิวเวลรี่นะครับในงานนะครับคนเยอะมากนะครับแล้วก็ feedback ของลูกค้าแต่ละคนที่ผมได้ไปคุยมานะครับก็เรียกว่าดีมากๆนะครับสำหรับของเราเองนะครับก็คิดว่านะครับใน วิกฤตเนี้ยนะครับพบว่าการกลับมานะครับในการที่จะทำ แฟร์ที่เกี่ยวกับจิวเวลรี่โดยเฉพาะในตะวันออกกลางจะได้รับ feedback ที่ดีนะครับคิดว่านะครับถ้าใครที่ยังนะครับมีความกังวลนะครับโดยเฉพาะทุกท่านที่อยู่เมืองไทยนะครับคิดว่าการค้าที่อาจจะซบเซานะครับไม่เป็นไรครับวันนี้ area ไหนที่ทำการค้าได้แล้วก็ทำกับเขานะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ สามารถจะดำเนินกิจการไปได้นะครับขายดีนะครับแล้วก็อย่าไปคิดมากครับเราก็ต้องอยู่ร่วมกับโควิดไป นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ